โอเคครับมหาครับสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ชินวัฒน์ ตั้งสุทธิจิตครับถ้าเป็นนักกลอนก็จะใช้นามปากกาว่ามหาสุรารินทร์ครับ
ครับผมปกติทุกวันนี้ยังอ่านหนังสืออยู่ใช่ไหมครับ
อ่านสิครับผม
อ่าอ่านอ่านตอนไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ก็อ่าน ก็ เข้าห้องน้ำ นั่งอยู่ร้านกาแฟ ว่างๆก็หยิบมาอ่านแล้วบางทีมันต้องทำงานค้นคว้าบางเรื่องก็ต้องอ่านเป็นกองพะเนินเลยแหละ <laughs> บางที ครับผมก็อ่านทุกวันพยายามอ่านให้ได้วันละเล่ม
ครับผมมีเล่มไหนที่เพิ่งอ่านแล้วอยากประทับใจอยากจะเล่าให้ฟัง
เอาเล่มที่ทำงานดีกว่านะครับคือเล่มนี้ <coughs> ประวัติ โจโฉจากซานกั๋วจื้อนะครับและบทกวีของโจโฉโดยทองแถมนาถจำนงเป็นงานแปลนะครับเป็นงานแปลจากพงศาวดารสามก๊กที่เรียบเรียงโดยต้นโฉนะครับ เขียนในสมัยหลังจากยุคสามก๊กเป็นต้นมาในราชวงศ์จิ้นนะครับผมก็แยกส่วนออกมาเป็นประวัติของเฉพาะของโจโฉหรือวุยอ๋องนะครับ คนอาจจะคุ้นเคยโจโฉในมิติหนึ่งจากเรื่องสามก๊กในวรรณกรรมว่าโจโฉคือผู้ร้ายแต่อันนี้ก็จะสะท้อนภาพความเป็นจริงว่าโจโฉนั้นเป็นนักบริหารเป็นนักจัดการนะครับแล้วก็เป็นนักรัฐศาสตร์ที่ดีที่สำคัญคือโจโฉเป็นกวีด้วยนะครับแล้วก็โจโฉยังมีลูกที่เป็นกวีอีกหนึ่งคนก็คือโจสิทธิ์แล้วก็มีลูกที่เป็นนักวิจารณ์วรรณกรรมคนแรกของจีนก็คือโจผีผู้สถาปนาราชวงศ์วีหลังจากการสิ้นสุดราชวงศ์ฮั่นนะครับเมื่อ หนึ่งพันแปดร้อย ปีที่แล้วเพราะในเล่มนี้ก็ จะให้เห็นเรื่องราวชีวิตของคนคนหนึ่งที่กลายมาเป็นมหาบุรุษที่คนรู้จักไปทั้งโลกแล้วกลายเป็นวรรณกรรมของโลกนี้นะครับแล้วก็ปริศนาของเขาก็ยังมีอยู่มากมายโดยเฉพาะในเล่มนี้ท้ายเล่มที่คุณชัชวนันท์สันธิเดชได้เรียบเรียงจากการเดินทางไปสำรวจสุสานโจโฉซึ่งรัฐบาลจีนก็ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการว่า ตั้งท่ามกลางคำถามว่าจริงหรือเท็จเพราะว่าในวรรณกรรมนั้นโจโฉมีหลุมศพไว้ทั้งหมดสามสิบกว่าแห่งแต่ในที่ขุดค้นพบมีแห่งเดียวนะครับแล้วในประวัติศาสตร์ก็ระบุไว้แห่งเดียวเพราะในวรรณกรรมนั้นแต่งเติมเสริมแต่งให้โจโฉนั้นได้เป็นผู้ร้ายอย่างเต็มตัวนะครับเพื่อให้ฝ่ายเล่าปี่เป็นพระเอกอย่างเต็มตัวเพราะฉะนั้นการจะตั้งคำถามประวัติศาสตร์จริงเจ็ดเท็จสามตำนานจริงสามเท็จเจ็ดเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแยกสัดส่วนกันว่าส่วนที่เป็นวรรณกรรมนั้นส่วนดีเอาไปให้ใครบ้างส่วนเลวเอาไปให้ใครบ้างนะครับก็จะเห็นจากตรงนี้นะครับก็มีคนตั้งคำถามหลายคนถามว่าชอบโจโฉไหมเกลียดโจโฉไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จากจากการอ่านวรรณกรรมมันมีอำนาจทำให้คนเกลียดคนคนหนึ่งที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนผ่านตัวอักษรได้เนี่ย ขณะที่ประวัติศาสตร์จริงเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับผม
เล่มนี้เป็นลักษณะเขียนเป็น
งานแปล
เป็นเป็นตัวตัวต้นฉบับเป็น
ภาษาจีน
เป็นความเรียงเป็นความเรียงเป็น
ครับเป็นความเรียนอยู่ในพงศาวดาร สามก๊กมันแบ่งเป็นสองแบบก็คือซานกัวเหยียนเยี่ยกับซานกัวจื้อซานกัวจื้อคือพงศาวดารสามก๊กซานกัวเหยียนเยี่ยคือ วรรณกรรมสามก๊ก
ในส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับหายังหาซื้อได้ใช่ไหมครับ
ครับอันนี้เป็นส่วน ยังหาซื้อได้ที่เพจ เพจ เฟซบุ๊ก นะครับกองทุนสุนทรภู่ศึกษาครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ